ภูผาครับวันนี้กินข้าวอะไรเอ่ย
อะโวคาโดแอปเปิ้ล
อะโวคาโดผสมแอปเปิลใช่ไหมลูก กินเยอะๆนะบางหำนะ จะได้โตไวๆ ไตโวโวโตไวๆนะครับ มากินเยอะๆพ่อจะถ่ายวิดีโอวันนี้ลงคลิปนะวันนี้กินข้าวกับอะโวคาโดผสมแอปเปิล หลังจากหายท้องเสียมา อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
กินด้วยเล่นด้วยคุณตา
วันนี้กินข้าวที่ระเบียงหน้าบ้านนะ เดี๋ยวพ่อขอถ่ายรูปด้วยไอ้หำน้อย
ไม่อยากเล่น
ไม่หิวเหรอลูกกินจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวพ่อพาไปเล่น
เอาลูกอ่ะ
มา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 อัม
เลอะเทอะบ้านเนี่ยไม่อยากเล่น
วันนี้แนวกินตาแสบเลยแต่สงสัยกินอิ่มนมมั้ง
อะจ๊ะ
อ้ำ มัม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 
เหนียวหน่อย
มัมมัมมัม
อะจ๊ะ
ภูผา
ผู้พาเงี้ยวแตกบ่ลูก เหนียวน้ำย่อย แม่น่ะมันใส่เพียงคือ
น้องภูครับ
มัน
กินลมชมวิวนะลูก
ผู้ผา
วันนี้กินข้าวหน้าบ้านกินลมชมวิวด้วย กินเยอะๆลูกกินเยอะๆจะได้ไตโวโวตัวไวๆ
ภูผาครับ ภูผา
อ้ำ มัมมัมมัม มากินพาพ่อครับเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นกับตาแล้วพ่อไปยืมที่สูบลมตามมาสูบรถเฮาดู พรุ่งนี้พาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเนาะ
ภูผา นวดไปด้วยนี่
ยังมาแรงดูด อีกเข้าดูดน้ำมูกอีก ไอเอายาให้กินนะไอบอกว่ามามาภูผามาเป็นหมออีกมา กินยาดีตนายเลย ว่ามีแบบว่าปฏิเสธเลย แล้วก็ให้เพื่อนบาดเข็มฉีดยานะสลิง
ภูผา ภูผาครับ
ผู้ผา มัมมัมมัม
โอ้ยน่ะ มันสิกุ้มบุ้งหยังบ่
กินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำใช่ไหม น้ำพร้อมแล้ว พ่อเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว อร่อยไหมลูก เลอะเทอะเลยมานี่
ภูผา
ภูผาดูอะไรนี่ดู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 ช้างดูช้าง ดูช้าง มัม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  นี่อะไร กินข้าวนะกินข้าวนะ เดี๋ยวพ่อให้เล่นเครื่อง ให้เล่นตะกร้ากินข้าวก่อนมัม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  ไงนี่ไงนี่ไง กินเอามะ สมือนี่เล่นแปลกๆได้ภูผา เล่นของเก่าเนี่ยบ่ได้ มันชินแล้วมันบ่กิน ต้องของใหม่ ของใหม่เนาะลูกเนาะ เล่นของใหม่จะได้กินข้าวอร่อยอร่อยนี่ตะกร้าซักผ้าของภูผานี่ ของแถมจากบิ๊กซีเนาะ คุณแม่ซื้อมา เดี๋ยวพ่อให้
โอ้ยนี่ เอาอันไปอาบน้ำ อาบน้ำแม่ไปอาบตัว
กินแล้วภูผาไปอาบน้ำนะแล้วให้แม่ไปอาบน้ำด้วย นี่แม่เหนื่อยแม่ยังไม่อาบน้ำเลย อันนี้ชมวิวบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านเมโทรทาวน์ วิวดีมากเลยตอนเช้า ใจ เอาตะกร้าผ้าไหมครับ20 บาทครับ เอาไว้ใส่ของเล่นเนาะ มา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 อาม อุ้ยสุดยอดไปเลย เดี๋ยวภูผา ถึงขวบหนึ่งเดี๋ยวพอพาไปเที่ยวสวนสัตว์เนาะไปบอไปดูเสือเนาะ สวนสัตว์ตะการก็ได้ นี่จะไปสวนสัตว์อุบลบ่ สวนสัตว์อุบลไปทางไหนเพิ่น หน่อยก็ว่ามันเคยไป
ถามหน่อย
เดี๋ยวถามมัน โอกกันนะโอกพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ตะการนะ สวนสัตว์อุบล ตะการบ่ค่อยมีเสือปานใด
ถามก็ซื้อโอกหน่อยนะพาลูกไปเที่ยว เอามา
ถามน้าโอ๊กนะลูกเนาะ น้าโอ๊กคุณพ่ออัปเปอร์นะ ชวนอัปเปอร์ไปด้วย อยากกินข้าวเสร็จพ่อพาไปเล่นกับฮักกี้ไปตีมวยกับฮักกี้เนาะ
โอ้กินถั่วกินไม่หมดเลย
ฝรั่งพาลูกแลนขี่มอไซค์เหล่นแต่4 โมงแรงแดดร้อน
มันก็อยู่มั้ง
มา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  อ้ำอ้ำอ่ะเล่นเล่น
ใกล้จะหมดแล้วลูก
ตอนนี้ภูผามักเล่นของแปลกๆเมืองลาวเลย เดี๋ยวพ่อพูดลาวแล้วอีสานแล้วพูดไทยไม่คล่อง เนาะภูผาเนาะ มาหำหน่อยนี่ไงตะกร้าเสื้อผ้าอ้ำ อ้ำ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  มัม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  มัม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  น้องภูผา วันนี้พาใครไปเล่นบ้างอันนี้พี่ชิโร่ไปไหม พี่ชิโร่พี่โกโก้เนาะ อัมฮะ อัมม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 ัม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ ด้วยนะครับ
มา
สวัสดีครับ